อายุ สิบหกถึงสิบเก้า ปีมีด้วยกันทั้งหมด สิบห้า ทีม เดินทางมาสู่ทีมลำดับที่ สี่ ให้น้องๆได้เช็คความพร้อม แล้วก็เช็ค sound ของอุปกรณ์สักครู่งดใช้เสียงแป๊บหนึ่งครับ
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม โลโล test test โล โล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 
สำหรับการแข่งขันนะครับ Terminal ยี่สิบเอ็ด โคราช Young Acoustic Contest นะครับ เรามีการจัดมาอย่างต่อเนื่องเพื่อที่จะได้ใช้เป็นอีกหนึ่งเวทีที่จะได้ให้น้องๆเยาวชนนะครับ ได้ใช้ศักยภาพแล้วก็ทักษะของตัวเอง ได้อย่าง เหมาะสมนะครับ เราได้เปิดโอกาสให้กับน้องๆในรุ่นเล็กนะครับ รุ่นอายุไม่เกิน สิบ ปี ได้ขึ้นมาแสดงความสามารถก็ต้องบอกว่าคุณพ่อคุณแม่แล้วก็คุณครูส่งมาถึง แปด ทีมด้วยกันนะครับ ในทุกๆทีมก่อนที่เราจะมีการทำการจับเวลาเริ่มต้นแข่งขันก็จะต้องให้น้องๆได้เช็คความพร้อมอุปกรณ์ แล้วก็รวมไปถึงเสียงต่างๆ ให้อยู่ในโทนที่เหมาะสม เพื่อความยุติธรรม ในการพิจารณาของท่านคณะกรรมการนะครับ ทุกท่านครับ การแข่งขัน Terminal ยี่สิบเอ็ด โคราช Young Acoustic Contest สองพันยี่สิบสี่ รุ่นอายุ สิบหกถึงสิบเก้า ปีรอบออดิชั่น ทีมลำดับที่ ห้า เสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับพวกเขาครับกับ โบลิ่งแบนด์ จับเวลาครับ
ขออนุญาต sound check ค่ะ
โอฮะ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 โอ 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 โอ ย โอจะดอกสะแบงพอถึงปลายแล้งก็ร่วงก็โรยฝนบ่ตกบ่ห้อยก็ถึงเวลาขอฟ้าขอฝน คนที่อยู่เมืองไกลคิดถึงบ้านบ่ที่จากไปดนโอฮะโอ ฮะโอ
สวัสดีค่ะ พวกเราวง โบลิ่งแบนด์ นะคะ วันนี้นะคะ พวกเราจะมาร้องเพลง ฉันคือดวงจันทร์ของพี่ๆโมนิก้านะคะ เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
ดวงดาวมากมายพรางพราวอยู่เต็มท้องฟ้าแต่ไม่เคยจะเห็นว่ามีใครงามได้เกินกว่าเธอ ตัวเธอที่เป็นเหมือนโลกทั้งใบส่วนฉันจะมีเพียงแค่หัวใจอยากได้ตัวเธอแล้วต้องทำไง Oh my love จะเปรียบตัวฉันเป็นเหมือนพระจันทร์และเปรียบว่าเขาเป็นเหมือนตะวันถ้าอย่างนั้นคงไม่มีวันเธอจะมองมา เพราะฉันโคจรวนรอบตัวเธอส่วนเธอก็มองแต่เขาแล้วตะวันผูกพร้อมไปด้วยเลิศเลอต่างจากฉัน โอ้ฉันทรา ฉันคือดวงจันทร์ที่โคจรอยู่รอบตัวคุณ ส่วนคุณคือโลกที่โคจรอยู่รอบตัวเขา เขาคือดวงอาทิตย์ที่ไม่รู้แม้ความเจ็บปวดของเราปล่อยเธอตรอมตรมจนหัวใจแทบจะพังถ้าอย่างนั้นเธอจะทน ไปทำไม รักข้างเดียว งามแสนงามเจ้าโลกไปน้อยขอพี่ร่วมทางจงปล่อยเขาไว้ให้ทรมานกับความผิดพลั้งที่เธอเจ็บช้ำเพราะเธอคนดีพี่ขอสาบานไม่มีความทุกข์จากนี้แม้นานพระจันทร์ดวงนี้จะขอติดตามดูแลจงรักกว่าใจและกายจะมรณะ ฉันคือดวงจันทร์ที่โคจรอยู่รอบตัวคุณ ส่วนคุณคือโลกที่โคจรอยู่รอบตัวเขา เขาคือดวงอาทิตย์ที่ไม่รู้แม้ความเจ็บปวดของเราปล่อยเธอตรอมตรมจนหัวใจ แทบจะพัง ถ้าอย่างนั้นเธอจะทน ไปทำไม รักข้างเดียว
แล้วก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเพลงช้าของพวกเรานะคะ บทเพลงต่อไปนี้นะคะ คือเพลงเร็วมีชื่อว่าอยากให้เธอลองเชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
เที่ยงคืนสิบห้านาที ฉันนั้นแค่อยากขอ เห็นเธอเดินมาไกลๆไม่รู้ว่าเธอเป็นใครแต่เธอสวยที่สุดเลย ท่ามกลางผู้คนมากมายสายตาเธอเป็นประกายอย่างนางฟ้า อยู่ตรงนี้ อยากจะมองอยากจะมองอยากจะมองลึกเข้าไปอยากจะรู้ในใจเธอนั้นคิดอะไร เธอจะเหงาเธอจะเหงาเธอจะเหงาเหมือนกันบ้างไหมเธอโอ้แค่อยากให้เธอได้รู้อยากให้เธอลองเธออาจจะยังไม่พร้อมจะยอมรักใครจริงสักคนโอกาสดีๆอย่างนี้จะมีอีกกี่หน จะเป็นไปได้ไหมให้เราสองคนได้มาคุยกัน ค่ำคืนที่ดูเดียวดายฉันรอก็กลัวจะสายอยากจะขอ เข้าไปทัก ผู้คนก็เริ่มจางไปเวลาก็เริ่มหมดไปหยุดไม่ไหว ใจดวงนี้ เที่ยงคืนสิบห้านาที ฉันนั้นแค่อยากขอ แค่อยากให้เธอได้รู้อยากให้เธอลองเธออาจจะยังไม่พร้อมจะยอมรับใครจริงสักคนโอกาสดีๆอย่างนี้จะมีอีกกี่หน จะเป็นไปได้ไหมให้เราสองคนได้มาคุยกันที่อยากให้เธอได้รู้อยากให้เธอลองเธออาจจะยังไม่พร้อมจะยอมรับใครจริงสักคนโอกาสดีๆอย่างนี้จะมีอีกกี่หน จะเป็นไปได้ไหมให้เราสองคนได้มาคุยกัน แค่อยากให้เธอได้รู้อยากให้เธอลองเธออาจจะยังไม่พร้อมจะยอมรักใครจริงสักคนโอกาสดีๆอย่างนี้จะมีอีกกี่หน จะเป็นไปได้ไหมให้เราสองคนได้มาคุยกันที่อยากให้เธอได้รู้ อยากให้เธอลองเธออาจยังไม่พร้อมจะยอมรักใครจริงสักคนโอกาสดีๆอย่างนี้จะมีอีกกี่หน จะเป็นไปได้ไหมให้เราสองคนได้มาคุยกันโอ้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับโบลิ่งแบนด์ครับหยุดเวลา เก้า นาที